Hi สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเนื้อครีมกันค่ะ หลายๆคนเนี่ยอาจยังไม่รู้นะคะว่าเนื้อครีมแต่ละตัวเนี่ยมีความแตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น texture เนื้อสัมผัสสีหรือว่าคุณสมบัติต่างๆนะคะ ที่นำมาใช้ทาบนผิวเราเนี่ยมีความแตกต่างกันแล้วก็มีหลายประเภทมากๆในท้องตลาดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง แล้วมาถึงตัวที่หนึ่งของเรากันแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวนี้เลย Body Lotion Tone Up นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ ลักษณะของเขาจะเป็นเนื้อสีขาวทึบนะคะ มีความเข้มข้นเนาะ โดยเนื้อตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้ใส่สารสกัดนะคะ หรือส่วนผสมที่ให้ความชุ่มชื้นบำรุงผิวนะคะ ช่วยผิวเนี่ยดูสดใสแล้วก็ขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่บางตัวเนี่ยก็จะใส่สารกันแดดนะคะ หรือว่าสารที่ช่วยป้องกันรังสี ยู วี นะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่หมองคล้ำนะคะ ยังช่วยกันแดดได้ดีอีกด้วยค่ะแล้วถึงตัวที่สองของเรากันแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้นะคะก็คือตัว Body Lotion Cream Gel นะ ลักษณะเนื้อของเขานะคะ จะเป็นเนื้อครีมที่ผสมเจลนะคะ จะมีความเข้มข้นแต่ไม่เหนียวเหนอะหนะ เนื้อสัมผัสก็จะมีความบางเบานะคะ เย็นๆ และตัวนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะใส่สารสกัดที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะ ใช้ง่ายสะดวกสบายนะคะ เหมาะกับคนที่ไม่ชอบโลชั่นที่อาจจะมีความเหนียวนะ ตัวนี้บอกเลยว่าทาแล้วสบายผิวแน่นอนค่ะ และมาถึงตัวที่สามของเรากันแล้วค่ะ ตัวนี้ก็คือ Body Lotion Cream Base ค่ะ ตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะก็เป็นเบสเนื้อสำหรับใส่ส่วนผสมต่างๆให้โลชั่นนะคะ ไม่ว่าเป็นน้ำหอมหรือว่า ingredient ต่างๆที่จะช่วยให้ผิวเนี่ยดูสุขภาพดีมากขึ้น บางคนเนี่ยอาจจะเป็นแบรนด์ที่ช่วยเรื่องนะคะ ทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นเนาะ ลดเลือนจุดด่างดำหรือว่ากันแดดนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเบสมาตรฐานนะคะ ที่ใช้ทำโลชั่นทั่วไปในท้องตลาดเลยค่ะ แล้วถึงตัวที่สี่ของเรามาแล้วนะคะ ตัวที่สี่ของเราก็คือแทนแทนตัวนี้นะคะก็คือตัว butter cream นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็น butter cream body นะ เหมาะสำหรับการทาตัวค่ะ ใครนะคะที่มีปัญหาผิวแห้งมากๆนะคะ ต้องตัวนี้เลย เขาจะมีความเข้มข้นนะคะ มากๆสำหรับเนื้อเนี่ย โดยเนื้อจะคล้ายๆเนื้อ balm นะคะ แต่จะมีความเข้มข้นกว่า ซึ่งใครที่มีผิวแห้งหรือว่าผิวแตกลายนะคะ ตัวนี้จะช่วยได้ดีเนาะ โดยจะมีส่วนผสมที่ให้ความชุ่มชื้นนะคะ ต่อผิวได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วมาถึงตัวที่ห้าของเรากันแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะก็คือ Day and Light Cream Gel Base นะคะ ตัวนี้จะเป็นลักษณะเป็นเนื้อเจลนะคะ บางเบาสบายผิว แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีค่ะ ตัวนี้เหมาะกับการใช้เป็นครีมที่ไว้ทาตอนกลางวันนะคะ ซึ่งบางทีบางแบรนด์บางคนเนี่ยอาจจะเอามานะคะ ใส่ส่วนผสมที่ให้ความชุ่มชื้นกับผิวบำรุงผิวพวกนี้นะคะ หรือบางตัวเนี่ยก็อาจจะใส่ส่วนผสมที่ช่วยป้องกันแดดหรือว่ารังสี ยู วี ได้อีกด้วยค่ะ และมาถึงตัวที่หกของเรามาแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือ Facial Cream เนาะ ตามชื่อเขานะคะ ก็คือตัวนี้เป็นครีมสำหรับทาหน้าโดยเฉพาะเนาะ โดยคุณสมบัติและเนื้อของเขาก็จะมีความเข้มข้นนะคะ แต่ละแบรนด์เนี่ยก็จะมีความเข้มข้นไม่เท่ากันเนาะ แล้วแต่คุณสมบัติแล้วก็การใช้งานต่างๆนะคะ โดยตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่คุณสมบัติของเขาจะมีส่วนผสมที่ไว้ใช้เกี่ยวกับการบำรุงผิวให้ความชุ่มชื้นนะคะ หรือว่าป้องกันการผิวแห้งผิวขาดน้ำอะไรแบบนี้ค่ะ ช่วยได้ดีเลย และมาถึงตัวที่ เจ็ด ของเรากันแล้วนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ก็คือ Facial Eye Cream Base ค่ะ ตามชื่อนะคะ ตัวนี้ก็เป็นครีมนะคะที่ใช้ทาบริเวณใต้ตาเนาะ โดยคุณสมบัติของเขาเนี่ยจะมีความเข้มข้นนะคะ แต่ว่าไม่เหนียวเนาะ ซึมไวบางเบานะคะ ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้นะคะก็จะส่วนใหญ่เนาะจะใส่ส่วนผสมนะคะที่ช่วยกระชับริ้วรอย แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยเนาะ ทำให้ผิวเนี่ยเต่งตึง แล้วก็ยังให้ความชุ่มชื้นนะคะ และที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นครีมที่มีลักษณะของความอ่อนโยนเนาะ เพราะว่าต้องทาในบริเวณแบบใต้ตาเนาะ ซึ่งเป็นบริเวณที่แบบมีความบอบบางนะคะ ตัวนี้ก็คือดีมากๆค่ะ แล้วมาถึงตัวที่ แปด ของเรากันแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือ hand cream นั่นเอง hand cream นะคะ เป็นครีมที่ใช้ทาบำรุงนะคะ บริเวณฝ่ามือนะคะ ที่ช่วยให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่แห้งแตกเนาะ ใครที่แบบบางทีอยู่ห้องแอร์นะคะ อาจจะเจอปัญหาคือแอร์เย็นจัดๆเนี่ยมือเราจะแห้ง แล้วก็มือจะแข็งเนาะ อันนี้นะคะ การทา hand cream เนี่ยก็จะช่วยป้องกันนะคะ ไม่ให้มือของเราเนี่ยแห้งแตกจนเกินไปนะ เพราะมันจะเจ็บได้นะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเนื้อครีมทั้ง แปด แบบที่เรามาฝากเพื่อนๆกันเนาะ ใครนะคะที่มีปัญหาผิวแบบไหนนะคะ เราก็ควรเลือกใช้ครีมให้แก้ปัญหาอย่างตรงจุดนะคะ เพราะว่าเนื้อครีมเนี่ยมีหลากหลายประเภทมากๆนะคะ นอกจากเราจะ อยากแก้ปัญหาผิวแล้วเนี่ย เราควรพิจารณานะคะ วัตถุประสงค์ในการใช้งานว่าเราต้องการความชุ่มชื้นนะคะ หรือว่าประสิทธิภาพในการเอ่อป้องกันผิวนะคะ หรือว่าครีมทาที่ใช้ทาเฉพาะจุด พวกครีมทาข้อศอก หรือว่าพวกครีมลดรอยดำต่างๆอะค่ะ อันนี้นะคะ เพื่อให้เราเนี่ยได้ผลลัพธ์นะคะ ที่ดีที่สุดเนาะสำหรับผู้ใช้หรือว่าตัวลูกค้าเองนะคะ และใครเนาะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ หรือว่าใครมีข้อสงสัยอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับสกินแคร์หรือความสวยต่างๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับเราได้ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย